สวัสดีค่ะ เอ็ม จี ศูนย์แปด ใบเตย อักษร เบญจนิรัตน์ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ จบจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ตอนนี้เนี่ยก็จบปริญญาตรีแล้วค่ะ จบปริญญาตรีมาได้หนึ่งปี เตยก็รู้สึกว่าเตยอยากทำในสิ่งที่เตยรัก คือการเป็นนางแบบฟรีแลนซ์นะคะ และตอนนี้ก็ยังทำอยู่ และแน่นอนว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เตยรู้สึกว่าเราควรจะต้องใช้สื่อโซเชียลมีเดียให้มีประโยชน์มากที่สุด เตยก็เลยเริ่มต้นด้วยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ต่อมาเนี่ยเตยก็ได้รับโอกาสจากทีมพี่เลี้ยง ส่งเตยเข้ามาประกวดนะคะ ในปีที่แล้ว Miss Grand สมุทรสาคร สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จนตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว สี่ เวที มันอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างใจที่เตยหวัง แต่เตยก็หวังว่าสักวันนักสู้อย่างเตยจะสามารถขึ้นไปยืนบนแกรนด์ไทยแลนด์และและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดให้ได้ค่ะ เพราะเตยเชื่อว่าการที่จะขึ้นไปเป็น Miss Grand Thailand ได้ เราไม่ต้องเราไม่จำเป็นที่จะต้องเออขอโทษค่ะ เราไม่ใช่แค่ต้องมี สาม บี คือ Body Beauty Brain แต่เราควรจะมี สาม พี ด้วย คือ Passion Power และ Performance ที่ดี ที่จะสามารถขึ้นไปสู้กับอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดได้ และนี่แหละค่ะ คือตัวเตย
โอเค